ในนี้หรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวมีตัวอะไรออกมาไม่เอาทุกคนมีตัวอะไรออกมาแน่นอน นี่มันหายากหากินจังวะ ข้างหน้านี้มีปะ สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Thananthon มาเล่นซ่อนแอบ EP ที่3แล้ว EP ที่3นะใครพร้อมแล้วก็ไปเลย
กติกาการเล่นซ่อนแอบคือผู้เล่นหนึ่งคนเป็นคนหาที่เหลือไปซ่อนคนหานับเลขแล้วออกตามหาใครถูกพบก่อนเป็นคนหาในรอบต่อไป
คุณคิดว่าผมจะหาเจอไหม เพราะว่า EP แรกก็หาโคตรยากแล้วคลิปนี้ ชนะแน่นอน คนไปไหนไม่ไกลหรอกทุกคนไปไหนไม่ไกลหรอก ไปหาเลยนะ เจอแน่นอนบ้านนี้คือที่แรกที่เดิม แอบให้มันเนียนๆหน่อยครับ โป้งๆนะ ผมอยู่ตรงนี้ครับผมไม่มอง ว่าหาเจอแน่นอนเกมไม่ให้โคตรหาง่ายเนี่ยเจอตรงเนี้ยเดี๋ยวชี้ให้ดูนะ ครับ นี่นะง่ายดีหาแน่นอน นั่ง คน หาเจอแน่นอนหาเจอแน่นอนทุกคนหาเจอแน่นอนไปกันเลย ไป พร้อมยังไม่มีเสียงตอบพร้อมแล้วครับ แอบไม่ได้หรอก อีกบ้านหนึ่งหาไม่เจอบ้านหนึ่งก็หาไม่เจอแต่บ้านนู้นเจอ ตอนนั้นอะ หาไม่เจอ เฮ้ยในนี้หรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวมีตัวอะไรออกมาไม่เอาทุกคนมีตัวอะไรออกมาแน่นอน มีหนูแน่นอนว่า นี่มันหายากหากินจังวะ ทุกคนครับ ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว ซูมให้ด้วยว่าอยู่ที่ไหน นี่ออกมาทำไม น้ำโป้งเลยทีแรกเลยโป้งเลยทีแรกเลย หาเจอแล้ว ข้างหน้านี้มีปะ โป้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ Thananthon กันด้วยทุกคน